าว
ใครผมไม่รู้เรื่อง
อาโป
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่รู้เรื่อง
อ๋อเหรอ
ยังไงฮะ
เป็นยังไงคะโฟ
เราได้เห็นบ้างไหมคะ
คือมีคนเล่าให้ฟังบ้างแต่ว่าไม่ได้เห็นเป็นตัวหนังสือแต่ว่าคือรับรู้ทุกเรื่อง
อืม เออ
คือโปรู้สึกว่า มันมีทั้งมุมที่ดีและมุมที่ไม่ดีในการใช้โซเชียลแต่ว่า คือโปไม่ค่อยแคร์ อะไรที่มันเป็น negative เท่าไหร่
อ่า
อืม
จริงๆแล้ว
แต่มันตกใจไหมคะเพราะมันเป็นเรื่องถึงชีวิตอะไรแบบนี้
แต่อันนี้
รุนแรงเขาเรียกใช้ความรุนแรงไงพี่โฟ
มันก็ดูน่ากลัวเราไม่รู้มันจะมาจริงหรือไม่จริงอะไรแบบเนี้ย
เรียกว่าไม่ได้แคร์ดีกว่าไม่ได้สนใจครับ
เราไม่กังวลเลยเหรอโปหมายความว่าถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์นี้ขึ้นมาจริงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังตัวเองเพิ่มขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าในมุมของโปโปรู้สึกว่าโปใช้ชีวิตมาแฮปปี้คุ้มแล้วอะ
อืม
เออ
โปก็รู้สึกว่าแบบถ้ามันจะเกิดขึ้นก็มาเด็
จริงเหรอ
จริง
ไม่เรื่องความปลอดภัยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนท้าทายหรอ
เออผมไม่
เรื่องความปลอดภัยอะไรเงี้ย
เรื่องความ
พี่
โฟหลายคน
ปลอดภัยเนี่ย
ไม่เกี่ยวนะ
อาจจะกังวล
เออเนี่ย
<laughs> อย่าหาเนาะ
พี่ไมค์ถอยห่างแล้วนะ
พี่ไมค์ก็เป็นห่วง
โฟอธิบายนิดหนึ่งลูก
พูดไป
ไม่
ว่ามันแบบ
ก็รู้สึกว่าคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้
เออ
เขาจะใช้โซเชียลในแบบไหนก็ได้คือโปเชื่อว่าโปไม่ใช่คนแรกหรอกที่มันเกิดขึ้น
อ่าใช่
แต่โปรู้สึกว่าถ้าเราไปโฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเราใช้ชีวิตไม่มีความสุขอะ
อืม
อืม
โปไม่ทำ
เออ
แต่มันไม่ทำให้เราไป
แล้วอย่างมายพอเราเห็นข่าวอย่างเงี้ยหรือ
ใช้ชีวิตแบบว่าน่ากลัว
ต้องระมัดระวังอะไร
ระแวงระแวงอะไร
อ๋อไม่เลยครับคือ
ใช้ชีวิตปกติเลย
ก็อย่างที่บอกก็ไม่ได้แคร์เลย
เออ
คือไปไหนมาไหนเราก็ปกติไม่จำเป็นต้องมีคุมเข้มให้คนมาดูแล
ปกติปกติ
เออ
แต่ถ้ามีแฟนๆเดินเข้ามาขอถ่ายรูปปกติได้หมดเลย
เออเนี่ยเรามี
ปกติปกติ
อ่า
ยังไม่เจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆ
ไป
ยังไม่เคยเจอแล้วแฟนๆทั่วโลกน่ารักมาก
เออ
เท่าที่เคยเจอมา
พ่อค่ะสายเฟก
อะไรที่มันทำให้โปไม่กลัวลูก
เออ
หมายความว่าเรื่องความปลอดภัยในขณะที่เราว่างานเราขาขึ้น
เออใช่
คือก็อย่างที่บอกว่าแบบ คือถ้าเราโฟกัสแค่สิ่งสิ่งเดียวที่มันเป็น negative แล้วมันไม่รู้มันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นแต่เรามานั่งโฟกัสแค่เนี้ย
เออ
อืม
โปจะเดินต่อไม่ได้งั้นโปรู้สึกว่าโปก็ไม่แคร์
อ่า
แล้วก็เดินต่อ
แต่ความไม่แคร์น่าจะมีความกังวลอยู่นิดๆไหมว่าเอ้ยมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้หรืออะไรเงี้ย
ไม่เลยไม่ได้คิดเลยครับ
ไม่เลยเหรอไม่
คือสมมุติว่าโปขับรถไป
อืม
มันก็จะมีทั้งขับแล้วปลอดภัยกับขับแล้วไม่ปลอดภัยแต่ถ้าโปไปโฟกัสว่าขับแล้วไม่ปลอดภัยโปจะไม่มีความสุข
เออ เออเหมือนอุบัติเหตุที่ก็ไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดขึ้น
ใช่มันคือเรื่องธรรมชาติอะเกิดแก่เจ็บตาย
เออ
จริงๆโฟมี fake news เยอะมากแบบจะเอาเรื่องเขาบ้างไหมหรือว่ายังไงบ้างไหม
คือโปว่า เป้าหมายที่ระหว่างโปกับค่าย Be On Cloud ตั้งเป้าไว้คือมันไกลมากเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันหยุ่มหยิมและมันเล็กน้อยมากอะ คือเราไม่สามารถไปบังคับให้ทุกคนคิดแบบที่เราเชื่อได้คือโปว่าโปผ่านอะไรมาก็ไม่น้อย
อืม
ซึ่งณวันนี้โปใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่า
ค่ะ
ถ้าวันนี้มันจะเป็นวันสุดท้ายที่โปใช้ชีวิตโปก็ถือว่าแฮปปี้ละ
พอใช้ชีวิตสุดแล้ว
อย่าสิ อย่าเพิ่งบวชนะ
พี่มายล่ะ
พี่มายเออพี่มาย
เรามีโดนอะไรเขาบ้างไหมอะไรแบบเนี้ย
ใน
แรงแรง
จากชื่อเสียงที่มันเข้ามาใช่ไหมอะ
ไม่โดนนะเพราะว่าพี่ว่า
ไม่อ่าน
พี่อ่านยกตัวอย่าง Good Night ทุกคืนพี่แอบไปอ่าน
อ่า
กดไลค์บ้างไม่ไลค์บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าแอบไปอ่านตลอดคือจริงๆแล้ว ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยว่าคนที่ให้ความสนใจเราทั้งชอบและไม่ชอบเยอะมาก
อืม อืม
พอเยอะมากๆเองผม ไม่มีความสามารถพิเศษที่จะไปโฟกัสแค่เรื่อง negative
เออ
อาจจะเป็นเพราะ mindset เราด้วยแหละ mindset เราเป็นคนที่แบบเราแค่รู้สึกว่าสมมติน้ำแก้วนึงที่บริสุทธิ์อะแล้วมันมีอะไรหยดลงมาเปื้อน
อืม
เออ
เราจะตักออก
เออ
กวาดมันออกก่อนที่จะแบบยกกินหรือเทมันทิ้ง
<laughs>
เออ
ถ้าเป็นเรานะเพราะแก้วนั้นคือตัวเรา
เออ
ในที่นี้คือผมไม่รู้อ่ะอย่างนี้เพิ่งรู้เหมือนกันว่าโปถูกขู่
อืมอืมอืม
มันมีคนเล่าให้ฟังแต่โปว่ามัน
โบก็ไม่เห็นเหมือนกันไม่เห็นต้นตอเหมือนกัน
เอางี้ ถ้าขู่มันมี
คือไม่ได้อ่านเองแต่มีคนเล่าให้ฟังว่ามีงี้นะ
เอางี้ถ้าขู่มันมีแต่แรกๆตั้งแต่แรกๆแล้ว
เออ อ่า
ใช่
ตั้งแต่ถ่าย KinnPorsche ตั้งแต่ trailer ตัวแรกของทีมเก่าด้วยซ้ำแต่ว่าผมแค่มองว่า
เออ เออ เออ
ขู่ฆ่ากูทำไมวะ
เออ เออเออ
นึกออกไหมแล้วความ make sense
อืม
ในเนื้อความในภาษาในหลายๆอย่างณเวลานั้นนะผมว่าเอ๊ะ
เออ
อ่า
มันไม่น่าจะ make sense
เออ
เขาไม่เห็นเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาคือใคร
อืม
อืม
เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่มาที่ไปเขาคือใครแล้ว งง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับแต่อย่างที่บอกอ่ะพอในถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะเปอร์เซ็นต์ของเรื่องราวดีๆมันเยอะมาก
ใช่ ใช่
มัน90ไปปลายๆครับ
มองเรื่องบวกดีกว่า
เรื่องที่ไม่ดีมันแค่1 2 3 4 5% ซึ่งถ้าผมไปโฟกัสในเรื่องลบ
อืม
เวลาผมมีเท่านี้มีจำกัด
อ่
ใช่
ความตั้งใจของผมจะเปลี่ยนไปทันที
า
ใช่ใช่
อ่า
ดังนั้นแล้วไม่ใช่แค่ผมคนเดียวทั้งทีมด้วยครับ
ใช่
เออ
แปลว่าประสบการณ์ที่ผ่านมามันสอนให้เรามีวิธีมุมมองในการมองเรื่องแต่ละเรื่องเปลี่ยนไป
ใช่โปว่าณวันนี้พวกเราและทีมโตขึ้น
อืม
มันเลยเหมือนเราคุยกันว่า อะไรที่มันหยุ่มหยิมอ่ะเราก็จะไม่ได้สนใจมาก
อ่า
คือสมมุติถ้าเราไปตามพ้องสมมติโปว่าเราก็จะวนอยู่กับที่แต่สิ่งที่เรามันกำลังจะเกิดขึ้นคือหนังกำลังจะเข้าวันที่ 24 สิงหานี้แหละ
อืม อ่า เออเออ
ไม่ได้ทำ
ใช่แล้วมันมีงานใหญ่ๆอีกเยอะมากอ่ะ
เออ
ทั้งปีและปีต่อๆไปอ่ะ
อืม
งั้นคือเราต้องเดินไปไกลมากอ่ะแล้วถ้าณวันนี้เราสะดุดอ่ะบอกว่ามันแค่ช่างแม่งแล้วก็เดินต่อ
เออแต่ว่าคู่เราก็คือจูนเหมือนกันทั้งทีมงานเราเบื้องหลังเบื้องหน้าเราก็คือจูนคุยกันว่าเรามองทิศทางเดียวกันแล้วตรงไปอย่างเดียวเดิน
ใช่ใช่
ผมว่าโชคดีด้วยที่
หน้า
mindset พื้นฐานของแต่ละคนมีความใกล้เคียงกันในเรื่องพวกนี้ครับมันมีการจูนด้วยแต่การจูนคือการจะไปปรับเปลี่ยนมุมมองของคนเนี่ยมันยากแต่โชคดี
อืม
ใช่
ที่คนในทีมบังเอิญมันมี mindset ใน way สร้างสรรค์ผลงานต้องเรียกว่าการสร้างและสรรค์ผลงาน
ใช่
อืม
ไม่ใช่การมาเพื่อแบบ มาคือยุงกัดอ่ะไม่อยากตบยุงก็ช่างมันเราก็ขยับ
เออ
ใช่
เออ
อย่าเห็นตบนะ
พอมี
<laughs> แฉว
เปรียบเทียบแต่หมายถึงอย่างที่บอกมันคือการสร้างและสรรค์ผลงานคือ
เออ
คนที่ดูตอนเนี้ยผมเชื่อว่ามากกว่า 90% คืออยากได้รับความสุขจากการดู
อืม
ดังนั้นเราไม่ไปโฟกัสที่สิ่งที่ลบ
อืม
มันเกิดขึ้นเราก็รับรู้แต่เราไม่ได้ไปโฟกัส
อืมเราอยู่สาวการบันเทิงเนาะเออ
ใช่ครับ
มันเป็นอะไรที่มันเป็น
อันนี้ถ้าจะไปฆ่าไปหาฆ่าคนไม่ดีดีกว่า
เออ
เอ้ามันเยอะแยะในสังคม
เอออาทิเช่น
โอ้เยอะเลยพูดไม่ได้
<laughs> ทำไมชงอย่างนี้ล่ะ
<laughs> ไม่รู้ไงเขาพูดมาแล้วก็ชงไปก่อน
อ๋อ โอ
จะได้
เออ
เค
บุญด้วยฆ่าคนบาปได้บุญ
เออ
มั้งนะไม่รู้
เออ
แต่ชื่อเสียงที่เข้ามามันทำให้เราต้องปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตไหม
ก็มีบ้างครับมีบ้างเพราะว่าด้วยเวลาที่น้อยลง
ไลฟ์สไตล์
ไลฟ์สไตล์ที่มันเปลี่ยนไปทำงานมันถี่จริงๆครับการที่จะไปทำอะไรที่แบบเมื่อก่อน คนที่รักอิสระมากๆได้ทำก็น้อยลง
มีเหรอ
เป็นธรรมชาติ
เอออยากฝากบอกอะไรถึงคนเขาเกลียดเราไหมคะหรือว่าเราไม่ได้ให้แสงเขา ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูหรือไง
อ๋อไม่ชอบก็ดูได้
เออ
ไม่ได้บังคับดูได้
เออ
เออ
ไม่ชอบก็ดูได้
แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ได้บังคับไม่ให้
ไม่ต้องบังคับให้ดู
ว่าต้องมารักเราแต่ว่า
เออ
ผมแค่อยากไม่ได้อยากจะบอกอะไรก็เป็นตัวของตัวเองแต่อย่าลืมว่ายิ่งคิดลบเท่าไหร่มันยิ่งทุกข์และบาปในใจ
เออ กับตัวคุณเอง
ของตัวเองเท่านั้น
เออ
ในความรู้สึก
ฝากบอกแฟนๆที่ยังรักแล้วก็เป็นห่วงเราแทนเรา
ก็เนี่ยอยากบอกเหมือนกันว่าแบบแฟนๆทุกที่เลยบนโลกที่แบบรักและเป็นห่วงเราและ support เรามาตลอดเนี่ยก็คืออยากให้เชื่อในสิ่งที่พวกเราเชื่อในทางที่เราเดินไปในความสุขที่เราพยายามส่งให้ตลอดเนี่ยก็ บอกเลยว่าพวกเราไม่ได้รู้สึกใดๆทั้งสิ้นกับ negative พวกนั้นเราไม่แคร์ด้วยซ้ำแล้วเราเดินต่อแล้วเพื่อที่จะส่งความสุขให้ถึงทุกคนจริงๆไม่ว่าทุกที่ที่เราไปอะไรเงี้ยก็รักตัวเองกันเยอะครับพวกเราดูแลตัวเองอย่างดี
ไม่หวั่นไหวเนาะ อยู่แล้วการทำงานเพราะเราโฟกัสกับผลงานถูกไหม โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคเรียบร้อยจ้ะ
แค่นี้เหรอ
ไม่ตอบอ่ะ
โอเคครับ
ผมให้แล้วอะ
โอเค
สองคนต้องพี่นะคะกล้องนี้นะ
ครับ
โอเคหนึ่งสอง